ช่วงอิ่มอกอิ่มใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณชาคริตครับ
สวัสดีครับคุณเรครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการ KKJL ครัวคิดจานหลักทุกวันอาทิตย์เที่ยงตรงช่อง 3 SD
ครับผมครัวคริตจานหลักแน่นอนมีผมนะครับแล้วก็มีคุณชาคริตครัวคริตจานด่วนก็มีผมแล้วก็มีคุณชาคริตครัวคริตจานหลักกับจานด่วนแตกต่างกันยังไงครับ
Yes sir ครัวคิดจานหลักเนี่ยนะครับผมจะอยู่วันอาทิตย์ช่อง
ครับผม
3 SD เที่ยงตรงนะครับครัวคิดจานด่วนจะประมาณ9โมงกว่าๆเกือบ10โมงครับผม
ครับ ครับผม
นะฮะพฤหัสศุกร์2วันเลยทางช่อง 3 อนาล็อกยังไงก็ช่อง 3
ใช่ยังไงเราก็รักช่อง 3 I love you ยังไงก็ดีนะครับวันนี้ขอเปิดรายการด้วยภาษาที่ผมเรียนมานมนานมาก
ครับ
3 ปีที่ผมเข้าคอร์สเรียนอยู่เพราะฉะนั้นภาษานี้เนี่ยไม่มีปัญหาสำหรับผมมากๆก็จะเป็นเร
เอาจะ
easy easy arm ชิบตองเลงชิบองช่องกระแจงแจงรู
ฝรั่งเศส โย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 เดี๋ยวฝรั่งเศสอะไรของพี่เดี๋ยว
อาจจะจบไม่สวย ไม่มันก็ต้องให้ตรงกับคอนเซ็ปต์นิดนึงกับสถานที่ที่เราอยู่กันตอนนี้คือผมพาท่านผู้ชมเนี่ยบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงนี่เลย
ประชาชื่น
ประชาชื่นแถวประชานิเวศ1เนี่ยแหละครับบองมาเช่นั่นเองครับ
ครับ โอ้ตลาดชั้นดีถ้าแปลเป็นไทยแล้วมันคือภาษาฝรั่งเศสที่ต้องบอกว่าคนไทยนำมาใช้ได้ถูกต้องที่สุดเพราะเปิดเป็นตลาดที่มีระดับแต่ที่ฝรั่งเศสบองมาเช่กลายเป็นห้างสรรพสินค้า
ครับผม คือยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีคำว่ามาเช่ก็คือตลาดหรือว่าที่ที่เข้าไป
อะไรแบบนั้น market นั่นเอง
จับจ่ายซื้อของได้เช่นเดียวกับที่นี่นะครับที่นี่เขาก็แบ่งเป็นโซนๆนะครับทั้งของคาวของสดโซน
ใช่ ครับ
food court โซนอาหารแห้งโซนตกแต่ง
หรือจะนวดสมุนไพรนวดแผนโบราณมีหมด
บ้าน สมุนไพรจูเวลรี่หรือว่าจะไปโซนหลังนี่อยากดูดวงไหมข้างหลังสามารถเขามีเป็น10 ล้านเมื่อกี้ผมแวะเข้าไปร้านหนึ่งแล้ว
ทุกอย่างจริงๆแล้วบอกเป็นตลาดที่นะครับผมหน้าตาเนี่ยจะแบบว่าไม่เหมือนตลาดน่าจะเรียกว่าเป็นเหมือนกึ่ง
ครับ
community mall มากกว่านะ
ถูกต้อง
คนกรุงเทพนี่มาทั่วจากทุกสารทิศคุณหญิงคุณนายนี่มาเพื่ออะไรรู้ไหมไม่ได้ต้องการมาหาของแพงแต่ต้องการมาหาของอร่อยของที่แบบหากินยากเขาบอกว่าบางอย่างก็มารวมกันอยู่ที่นี่
ของอร่อยคุณจะเข้าเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรเรื่องอาหารคืออยาก
ผมไม่เข้าละผมจะไปละ
จะกินก่อนเลยใช่ไหมของอร่อยเยอะแยะมากมายรอเราอยู่เพราะฉะนั้นเราไปลองชิมลองกินกันก่อนเผื่อพี่คิดเนี่ยจะเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็สรรสร้างเมนูใหม่ให้เรารับประทานกันวันนี้ไปแล้วเหรอพี่เฮ้ยรอด้วยดิ
ครับ ไปแล้ว
กินกันเลยดีกว่าพี่กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ไม่ต้องเดินไกลเลยพี่เลเข้ามาร้านแรกก็เจอแล้วนะครับผม
แหมของโปรดของพี่คิดเลย
ใช่ร้านอาหารฮาลาลฟู้ดนะฮะหรือร้านอาหารอิสลามนั่นเอง
อะไรขายดีสุด
แกงเนี่ย
แกงใช่ไหมมากินกับโรตีอะไรอย่างเงี้ย
นะ ถ้างั้นเอามัสมั่นเนื้อกับกุลมาไก่แล้วก็โรตีเดี๋ยวพี่ให้ทีมงานรอเอาได้ไหมเพราะเดี๋ยวขอพี่ไปสั่งต่อก่อนนะ thank you ค่ะ ยังไม่จบมาถึง food court แล้วเราจะกินอย่างเดียวไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับยังเปิดอยู่ใช่ไหมครับพี่
คุยกับผมเลย
ขอเป็ดตุ๋นใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วจะไปตุนนะคะ
ขอเกาเหลาเป็ดตุ๋นใช่ไหมครับพี่
ได้ค่ะคันนี้นะคะ
ครับเดี๋ยวให้ทีมงานเอาแล้วก็เอาไปไว้ตรงนู้นได้ไหมครับพี่
ได้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
เครื่องในเลือดใส่ได้นะคะเครื่องในกับเลือด
ครับผม ใส่หมดทุกอย่างครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผมนะฮะ
ครับผม อ๋อนี่
นี่เลยชวนกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเรามีแกงแล้วเราก็มีเกาเหลาแล้ว
ครับ เฮ้ยนี่อะไรครับ
มันจบปี้ค่ะ
โอ้ย
เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนะฮะ
นี่แหละค่ะตือฮวนจุกบี้ค่ะข้าวเหนียวในไส้หมูค่ะ
เป็นข้าวไง
แล้วมันยังไงอะครับคือทานกันอย่างนี้เลยครับ
ค่ะเป็น
ไม่เขาต้องไปลงหม้อไง
ไม่ค่ะอันนี้คือวางบนเตานี่แหละค่ะเป็นตือฮวนจุกบี้
อ๋อกินยังไง
ข้าวเหนียวในไส้หมูค่ะเอาถั่วเข้าไปเรียงแล้วก็หั่น
อ๋อไม่ได้ไปอยู่แบบในหม้อแบบตือฮวนแบบว่าอย่างนั้นไม่ใช่
ไม่ค่ะตือฮวนนี่ก็ต่างหากตือฮวนเสี่ยมฉ่ายนี่ก็คือเครื่อง
อ๋ออัน
เฮ้ยน่าสนใจมาก
นี้ก็กินต่างหาก
จ้า
อ๋อกินแบบว่า
คุณอยากลองไหมคุณเล
เฮ้ยผมอยากลองเหมือนกัน
ลองไหมคะ ลองไหมลองพี่จะให้
มาครับ
ครับผม
อันนี้นะอันนี้น้ำจิ้มค่
อ๋อนี่น้ำจิ้ม
ต้องใส่พริกดองไหมไม่ต้อง
ะ ไม่ค่ะอันนี้คือเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ย
แค่นี้เลย
อ๋อแล้วทานอย่างนี้ก็ได้
เอาข้าวเหนียวลงไปจิ้ม
ครับ
แล้วตามด้วยซุป
จ้ะตามด้วยตือฮวนค่ะซุปตือฮวน
อันนั้นต้องปรุงไหมต้องปรุงไหม
ปรุงค่ะปรุงก็เอาจ้ะแล้วแต่เรา
แล้วแต่เราใช่ไหม
อ๋อชอบเผ็ดชอบหวานอ่ะ
ชอบ จ้าอร่อยไหม
ยังไงพี่เล
อ๋อ
ค่ะมันต้องทานคู่กันมันร้อนนะเดี๋ยวน้ำร้อนก็ลวกปาก
ซุปเตอร์หัว
ไม่เป็นไร
เป็นไง
เราสั่งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลองชิมที่โต๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวส่งที่โต๊ะ 1,629
ค่ะ
นะเอาเผ็ดเบาๆเน้นแบบเปรี้ยวกลมกล่อมอ่ะ
โอ้ยพี่ถ่ายรูปกูไหนจะมาถ่ายแค่นี้เลย
ถ้างั้น
ถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูป
ได้ครับ
นี่
นี่เรามี
ฝั่งนี้อะไรพี่เกี๊ยว
เกี๊ยว
ผมจะตื่นเต้นไปทำไมเนี่ย
นี่ผมว่าแล้วเราหาอะไรแบบ
โอ้นี่ ก็ได้ นี่มันคืออะไรพี่
เอาก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องขอก๋วยเตี๋ยวหลอดที่หนึ่งครับไม่คิดเลยเอาเลยพี่แล้วผมขอใส่หมูกรอบไปด้วยได้ไหม ขอใส่หมูกรอบด้วยต้องใส่หมูสามชั้นหมูกรอบเข้าไปก๋วยเตี๋ยวหลอดที่อร่อยอ่ะ
เอาให้ครบเฮ้ยเราสั่งไปเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยหลายอย่างนะพี่นะ
ไม่เป็นไร
จะกินกันไหวเนี่ย
เราโรคกระเพาะเรากำลังกำเริบ
กระเพาะคุณอย่างเดียวเดี๋ยวพี่
กระเพาะคราแล้วตกลงพี่เลยอยากกินอะไรไหม
คือคุณสั่งซะแบบว่าไม่ยั้งเลยอะ ไม่เปิดโอกาสให้ผมสั่งเลย
ก็สั่งของอร่อยแล้วมาแชร์กันไม่มีกุ้งไม่มีกุ้งแห้งกินได้
กุ้งแห้งเดี๋ยวพอเคลียร์ได้ ก็
อย่างอื่นไม่มีอะไรทุกอย่างพี่เลกินได้หมด
แต่ก็ไม่ค่อยได้ถามก่อนเลยนะ สั่งก่อนแล้วก็เดินหนีเลย
<laughs> ครับโอ้เสร็จแล้วเร็วมากเลย
ไวมากๆ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานจัดการนะครับผมว่าเดี๋ยวเรารีบไปนั่งโต๊ะกันดีกว่าเวลาเหลือน้อยเดี๋ยวต้องรีบไปทำอาหารในช่วงลงไม้ลงมือด้วย
ให้ผมสั่งสักอย่างไหม เดี๋ยวก่อน
ขอลองซดกรุมาก่อน
เอาเข้าจริงๆนี่มันแบบว่าหลายเชื้อชาติมากนะมี
หลายเชื้อชาติครับมีหมด
ทั้งแบบว่าออกแนวแบบอิสลามนะครับแขกๆนิดนึงนะครับออกจริงๆก๋วยเตี๋ยวหลอดของเราก็มีนะฮะ
เบามาก ใช่เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณด้วยตือฮวนยังมาเลยจีนไหหลำนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะตื
ตือฮวน
อฮวน เฮ้ยโอ้โหนี่ขนาดปรุงไปนิดเดียวเนี่ย
ผมขอลอง ก๋วยเตี๋ยวหลอดก่อน ขายคู่กับข้าวหมูกรอบแต่คราวนี้เราเอาหมูกรอบสิก็มาใส่ในก๋วยเตี๋ยวหลอด
โรตี
เพราะในก๋วยเตี๋ยวหลอดต้องมีหมูสามชั้นหนึ่งอร่อยก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยเวลาจะปรุงเนี่ยไม่ต้องใส่อะไรเลยครับแค่พริกป่นกับซีอิ๊วดำ
แค่นั้นอยู่
จบไม่ต้องทำอะไรแล้ว
จะอร่อยหรือไม่ คำตอบ ขอเวลา3วิครับพี่รีบๆเคี้ยวรีบๆกลืนอร่อยไหมรสชาติเป็นไง
Fulfilling เต็มปากเต็มคำกินแล้วแบบว่ามันเต็มมันเต็มเต็ม
เต็มปาก อ่ะผมไม่เชื่อ
ถูกต้องผมใส่แค่พริกป่นกับซีอิ๊วดำ
อัน พริกป่นมันเตะมามันคลิก
ใช่ใช่เพราะว่าในก๋วยเตี๋ยวหลอดเวลาเขาทำมาปุ๊บมันต้องปรุงมาในน้ำซอสของเขาเนี่ยจะมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่มาฝั่งนี้บ้างดิ แกงเนื้อ
มาเดี๋ยว วนก่อนวนพี่จะเอาแกงเนื้อเหรอไหนพี่เลลองกิน
นี่แกงเนื้อขอ
มัสมั่นเนื้อ
มัสมั่นเนื้อนะนี่ กลิ่นเครื่องเทศ มา มาร้อนๆแบบนี้
มาร้อนๆนะแกงถ้าแกงไหมไม่ฉุนเครื่องเทศไป คือพี่น้องคนไทยนี่สามารถกินได้ กินได้ทุกคนอร่อยมาก
เดี๋ยวดูว่ามันจะ นุ่มขนาด
แต่เป็นผมนะ ผมชอบกินแบบ hardcore ของแท้
สุดยอด
สุดยอดไหม
เนื้อมันนุ่มมากพี่
เนื้อดีมาก
เนื้อนุ่ม ของจริงอ่ะที่เนี่ย นี่ใส่เข้ามาโรตีนิด
ๆถูกต้องแต่ถ้าจะให้ดีนะเปิดมือนะครับช้อนส้อมนี่ไม่มีประโยชน์สำหรับอาหารแขก ต้องมือเท่านั้น
กินกันประมาณนึงเดี๋ยวผมจะพาคุณไปหาวัตถุดิบนะรวมถึงอีกโซนหนึ่งด้วยที่เขามีเรื่องของของหวานแล้ววัตถุดิบของคุณเนี่ยรับรองคุณต้องชอบเป็นอะไรที่คุณโปรดปรานมากๆเพราะฉะนั้นผมว่า กินต่ออีกนิดนึงไหมแล้วเดี๋ยวค่อยลุยกัน
หลอกขอให้ครับ
ต้องอร่อย
ชื่อร้านอะไรครับพี่
ร้านแม่ประหยัดค่ะ
แม่ประหยัด
แสดงว่าขายถูกมากๆหรือว่าให้น้อย